ฝันเห็นเคียว เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับเราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับให้ท่านเลือกนะครับโดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับเลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับเมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับจะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับเราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านอาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับปัญหารวมไปถึงเรื่องต่างๆที่ท่านประสบพบเจอนะครับทำให้ท่านมีความคิดที่อยากอยู่เฉยๆนะครับไม่อยากใส่ใจอะไรหรือเก็บปัญหาอะไรเข้ามา คิดมากนักให้ปวดหัวนะครับอาจจะดีกว่านะครับถ้าหากท่านเลือกจะมองข้ามปัญหาเหล่านั้นไปนะครับเพราะว่าท่านรู้ดีว่าถึงแม้จะเก็บมาคิดมากมายเท่าไหร่ท่านก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขมันได้อยู่ดีนะครับในระยะนี้นะครับน่าจะดีกว่าหากท่านพยายามปล่อยวางจากเรื่องต่างๆนะครับที่ทำอยู่นะครับอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้านะครับข้อแนะนำก็คือให้ท่านทำตัวสบายๆไปก่อนนะครับเมื่อรู้ว่าฟื้นตัวได้เมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมาตะลุยแก้ปัญหาเอาจริงเอาจังก็ยังไม่สาย ใบที่สองนะครับในระยะนี้เรื่องสัมพันธภาพของท่านกับคนรอบข้างในช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างราบรื่นดีนะครับอาจจะมีการพบปะหรือนัดเจอเพื่อนสนิทมิตรสหายนะครับได้ใช้เวลาไปเที่ยวร่วมกันออกไปกินข้าวนอกบ้านด้วยกันนะครับนอกจากนี้นะครับหากต้องการความช่วยเหลือท่านก็จะได้รับความร่วมมือจากเขาเหล่านั้นเป็นอย่างดีนะครับท่านจะรู้สึกสดชื่นนะครับรวมถึงคนรอบข้างนะครับก็จะ มีมิตรภาพที่ดีต่อท่านนะครับสุขกายสบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้ชิดกันนะครับในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องสัมพันธภาพในช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคลงตัวดีนะครับรวมทั้งคนรอบรอบข้างตัวท่านก็ มองว่าตัวท่านกับคู่รักก็เหมาะสมกันดีนะครับเป็นคู่ที่น่ารักนะครับแล้วก็เป็นมิตรแท้เป็นคู่แท้น่าคบกันได้นานๆเพราะฉะนั้นขอให้ท่านรักษามิตรภาพรักษาสัมพันธภาพนี้ให้ดีนะครับ ท่านที่เลือกไพ่ใบที่สามนะครับใบนี้ก็จะยังไม่มีความเคลื่อนไหวหรือมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นนะครับมีการหยุดนิ่งนะครับ แบบเหมือนสิ่งต่างๆมาก็หยุดหยุดไปนะครับบางครั้งก็หยุดอย่างที่กระทันหันแบบเราไม่คาดคิดมาก่อนนะครับโครงการต่างๆที่เราทำทำมาอยู่ดีก็ถูกระงับเอาไว้ชั่วคราวนะครับยังมองไม่เห็นโอกาสความก้าวหน้านะครับในหน้าที่การงานสถานการณ์ในเรื่องเงินช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีนักนะครับท่านจะต้องระมัดระวังนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องเงินตึงไปพักใหญ่นะครับเรื่องอะไรก็ตามในช่วงนี้นะครับก็ยังไม่มีโอกาสขยับขยายไปในทาง ที่ท่านต้องการนะครับก็จะนิ่งๆไปสักระยะหนึ่งนะครับถึงจะมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นก็ยังช้าๆอยู่ดังนั้นในช่วงนี้อย่าใจร้อนนะครับควรใช้ความอดทนในความรอคอยจะดีกว่านะครับให้ระมัดระวังนะครับสุขภาพผู้ใหญ่ภายในบ้านนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระดูกนะครับหรือว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอ ใบที่สี่นะครับในระยะนี้นะครับสิ่งต่างๆรอบตัวท่านอาจจะไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่ท่านต้องการนะครับทำให้ท่านมีอารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดนะครับหรือว่ารำคาญกับสิ่งที่เป็นอยู่นะครับระวังนะครับเรื่องอารมณ์ที่ท่านอารมณ์ไม่จอยมากๆในช่วงนี้นะครับเพราะว่าไม่ค่อยเห็นความก้าวหน้าของสิ่งต่างๆไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับก็อาจจะ ทำให้ท่านหงุดหงิดกับคนรอบข้าง มากนะครับเรื่องการเงินก็อาจจะไม่ได้ลำบากมากนักนะครับแต่ว่าก็ยังพอใช้จ่ายไปได้นะครับเรื่องความรักนะครับหากท่านยังเป็นโสดนะครับก็มีแนวโน้มจะโสดต่อไปนะครับเพราะว่าท่านเองกำหนดสเปคไว้ซะสูงเลยนะครับหรือว่ามีข้อจำกัดหรือข้อคาดหวังค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นนะครับแม้จะมีคนเข้ามาให้เลือกนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ใช่สำหรับท่านนะครับถ้าเป็นไปได้ลดสเปคลงบ้างก็จะได้มีคนเข้ามาให้เลือกมากขึ้น หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสี่ หมายเลขสี่ และหมายเลขสี่ตัวนี้ครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขสี่ หมายเลขสี่ หมายเลขสี่ และหมายเลขสิบเจ็ด